เอาสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดบูสุคนหรือว่า เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวซีบ่ได้ไปใช้พี่น้อง มากางมองนะไปทำมาหากินพี่น้อง ด้นและบ่าวซีก็บ่ได้ออกไปทำมาหากินพี่น้อง ไปกางมองพี่น้อง อยู่อ่างโตงซิกะมานนี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศ คักหลาย กางมองมองสิบมองหาสิบตาพี่น้อง ว้าย วัดที่เขาทิศแต่บ่ได้ไป หลายคนสิว่าโอ้บ่าวซีก็บ่เห็นถ่ายคลิปลงคลิปพี่น้องแต่มื้อนี้ เป็นอากาศที่ดีพี่น้อง ก็เลยสละเวลามาจอบเบิ่งเฮือพี่น้องจอบเบิ่งเฮือเบิ่งมองแหน่ ไปเอ๊ะเกาะก็ได้ ว่าปกติคือบ่เกาะ มาถ่ายไปทางอื่นแน่
ห้าสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า
ให้ได้พี่น้องไปตัดเอง ช่างว่าคือว่ายัดอยู่มันนั่น มันสับล่างพี่น้องก็เลยกลางซะ กูมันนั้นคือกูดีๆอยู่ เบิ่ง ที่จริงแล้วเนาะกูดีพี่น้อง กลางง่าย แต่มื้อนี้มันอยากสับล่างนะ กลางเบิ่งห้วยพ่วงพี่น้อง ว้าเฮ้ย บ้า มันยุ่งเหรอ บะเว้ย ออกแน่นี่มันจะยุ่งนะ
สี่สิบ
ไป ใส่หม้อปอหม้อ
อืม
โอ้ พอแล้วก็เมียนสัก